สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ มาอัปเดตนะครับงานก่อฉาบนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเป็นลายๆนี่คือฉ่ำน้ำนะครับ เราได้ยินเสียงกึกกึกกากนี่เรามาดูนะครับข้างในเขาทำอะไรกัน เห็นอย่างเนาะครับ ประปาเดินประปาเองนี่ทั้งฮะ
งานประปาครับเดินในฟ้รี
โอ สุดยอดสุดยอด อันบ่แม่นแน่นเมาอันต่อไปต่อมาแล้วเมากาวเจ้าของแล้วอันลืมมันใส่กาวตัวใหม่ฮะ
ครับเมาทั้งกาว
อืม เจาะลงใต้เนาะ
ทางใต้กำลังตัดอยู่เพิ่นเปลี่ยนแปลงใหม่ครับ
หึ
เปลี่ยนแปลงใหม่ เปลี่ยนใหม่
คนอยู่ทางใต้ก็มีบ่
มีมีมีครับมีครับ
ใส่ใส่ไผไผ
นี่ครับนี่ครับก็มือกำลังนั่นอยู่ครับ
โอ้ โอ้ เป็นอะไรทางใต้นะ
สบายดีครับ
สบายดีบ่
สบายดีครับ
โอ้สบายดีเนาะ
เอาอย่างพี่
ระวังเด้อระวังเด้อ ยัดงูเหลือมมันตัวแม่เนาะอยู่ใต้นะ นี่ข้างล่างก็มีช่างนะครับนะ ตอนนี้ช่างกำลังเดินระบบประปานะครับนะนี่ ทำการเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาอัปเดตอีกห้องหนึ่งนะครับนี่นะครับ ผนังฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรอขั้นตอนต่อไปคือการทำเดินไฟฟ้านะครับ แล้วก็ทำฝ้าเพดานนะครับ อืม นี่คือพื้นที่ห้องโถง นี่นะครับสวยงาม นี่ห้องด้านห้องกลางนะครับ จะมาห้องนี้ครับ โอ้ห้องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> นี่คือระบบประปานะครับ นี่คือคือมุมส่วนมุมด้านบนนะครับคือบันไดด้านลงนั้น บันไดลงหลังบ้านนะครับนี่ ห้าขั้นนะครับ ขั้นหนึ่งมีจักเซนนะนี่
สามสิบครับ
สามสิบเซนเนาะพอดีงามสำนี้พอดีเก้า ครับ สวยงามมากครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เป็นได เป็นไดได้ปะ
ได้เดี๋ยวเช็ดกระจกมาแล้วครับ
หึ
เช็ดกระจกมา เช็ดเลน
เรียนมันเอายาสีฟันครับ มันจะเป็นคือคือขนแมวนี่นะ เอายาสีฟันลูบๆๆล้างน้ำแล้วยาสีฟัน งานนี่กะจากมือครับแล้วครับนี่
นะ
งานในส่วนของเจ้า
ของผมว่าเดี๋ยวภายในอาทิตย์นี้ผมว่านะ
อาทิตย์นี้เก็บของกลับบ้านเลย
อะไรมาเก็บนิดหน่อย
อ๋อเหลืองานเก็บเนาะ
เก็บหลังคานี่เลย
เก็บหลังคาเนาะ
ให้ช่างหลังคามาเก็บ
อืมก็เท่ากับเสร็จแล้วเนาะ พอมาไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จเนาะมันมันมัน มันก็เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ
แน่น
อืม ในส่วนอื่นในส่วนอื่นเดี๋ยวก็ยังชุดเดียวกันบ่ช่างไฟช่าง
ทีมงานอภิญญา
ทีมงานอภิญญาแต่จะคนละชุดใช่ไหม
คนละชุดครับ
กับโครงสร้างอ๋อนี่ก็
ก็แบ่งงานคือช่างไฟ
อืมครับ
คุณกับคุณดินใส่ครับ ใช่เพิ่นระบบครับช่างเดียวทางเทิงนะครับ
เออสังเทิงหันเป็นอะไร สบายดีบ่ เป็นหยังคือไปอยู่สองคนนั่นเป็นอะไรเขา เขาบ่ให้อยู่นำ โอ้ยเนาะ
ซื้อไปเพิ่นอายเพิ่น
บ่ฮ้อนบ่หรือพากันขึ้นไปอยู่เทิงน่ะ ขนาดขุดดินอยู่ข้างใต้เขาก็ยังบ่ให้ขุดนำเนาะ โอ้เสียเป็นใจดู นี่คือทีมช่างเก็บงานข้างบนนะครับทำความสะอาดกระเบื้อง กระเบื้องนี่นายช่าง อ่าถ้ามัน ถ้าปูนน้ำปูนยศใส่นี่ มีวิธีใดที่ว่าเขาเสร็จออกแล้วให้มัน สีมันคือเก่า
ก็คือล้างมันบางส่วนมันที่ออกมาเบิด
ฮะ
ล้างก่อน
ล้างก่อนแล้ว
บางส่วนมันที่ออกมาเบิดบางส่วนมันก็จะเป็นด่าง
ก็ด่างอยู่ใช่ไหม
แต่มันมีสีของกระเบื้องมาทา
เอาสีเอาสีมาทาต่อมันบอกอ๋อ
เพราะมันเป็นสีของ
ต้องทาสีใหม่อย่างเดียวถ้ามันยังด่างเนาะอ่านี่ครับคือการแก้ไขนะครับ ในจุดส่วนโดยทั่วไปมันก็มีตลอดนะถ้ามีโครงการก่อสร้างข้างบนเนาะ เพราะว่าเห็นเห็นที่นี่เห็นมากอะ ด่างทั้งหมดนะ
บ่ได้ทาสีบ่
กระทาแต่เฮาเฮาคือคุยแล้วก็ให้เพื่อนได้ฮู้นะในนี้ การแก้ไขนะ คือแก้ไขขั้นตอนสุดท้ายอะนะ
ไม่ได้สีมา
อืมอ๋อสีเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้เดี๋ยว โอ้ จำมับนี่ซะว่า นี่คือการแก้ไขงานกระเบื้องกับงานปูนนะครับ ปั๊บได้ปั๊บได้การอยู่ได้ตัวนี้นะ แต่ผม บ่อยากไปคล้องแวะนะ นี่ครับ นี่คือเป็นช่างอีกส่วนหนึ่งนะครับ ทำความสะอาดกระเบื้อง นี่ก็คือทีมงานวัยรุ่นนะครับพักร้อนร้อน วัยรุ่นวุ่นวาย สองรุ่นมันบ่ นี่ครับ อ๋อขึ้นไปวาง ที่ คือสิมีความสุขเนาะขึ้นไปอยู่นั่นแหละเนาะ คุยกันน้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งนี่แหละมึนเบ้ออะไรมื้อนี้อยู่นั่นน่ะ
มันมือครับผูกอ้อมไปพุ่นอีก
เออสองอันเนาะ
ครับสามัน
สามอันเตี้ย นี่นะครับ อากาศร้อนนะครับ ทำไปพักไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ